แม่
<laughs>
ในยุคนี้เนี่ยนะเรานั่งที่เดิมแต่เราเปลี่ยนฉากได้สบายเลย
เออ ใช่
นะจริงๆตอนแรกเนี่ยกะว่าจะใช้ background เนี่ยเป็นรูปไอเต็ก กำลังนอนผึ่งพุงอยู่
หรือว่านิ้วที่อยู่ในกล่องสุ่ม
นิ้วที่กล่องสุ่ม
<laughs>
เดี๋ยวเรามีกล่องสุ่ม นะกล่องสุ่มเนี่ยถ้ากล่องไหนโชคดีเนี่ยจะมีแค่กล่องเดียวนะครับ
กล่องสุ่มก็คืออะไรยังไม่รู้เลย ได้
จะมีแค่กล่องเดียวที่มีนิ้วไอเต็กอยู่
และอีกกล่องนึงมีฟันไอ้กุยอยู่ <laughs> เขี้ยวมันอะเขี้ยวมันอะ
ไม่ได้เคี่ยวนี่ถือว่าเราต้องเก็บไว้
เขี้ยวเสน่ห์นะ
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะมาคุย
วันนี้ที่เรามาคุยเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตแฟนๆนะครับเพราะว่าตอนนี้วันเสาร์แล้ว
เป็นกรณีพิเศษ ครับ
ตอนนี้ทางคุณโบเนี่ยเขาได้มีการแจ้งทาง
คุณเกม
คุณเกมที่เขาเป็นฝ่ายผลิตแหละก็เริ่มที่จะ มีการเอาตัวของ ตัวที่มาสกรีนเนี่ย เริ่มเข้ามาแล้ว ใช่ไหมละ
หมายถึงบล็อกเหรอบล็อกสกรีน
ไม่ใช่ก็เป็นตัวไม่ใช่เป็นบล็อกสกรีนเหมือนว่าเป็นแผ่นน่ะตัวแผ่นที่จะมาใช้สำหรับรีดน่ะ
อ่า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 
นะก็เอาเข้ามาแล้วบางคนถามว่าแล้วเสื้อ มันเป็นผ้ายังไงก็เป็นผ้าแบบที่ท่านเคยซื้อเลยผ้าถือว่าดีมากนะ
ดีแต่ว่าจริงๆเราเคยมีผ้าแบบคนละเจ้าไง
ไอ้นี่ของเจมเจ้านี้เลย
ก็แต่ว่าคนเขาไม่รู้หมายถึงว่ามันจะมีบางเอาพูดง่ายๆว่า
อ๋อ เรากลับมาใช้ของดีอ่ะ
ใคร ใครที่เคยอุดหนุนเรามาตลอดเนี่ย มันจะมีเนื้อผ้าแบบที่ดีที่สุดอยู่คุณใส่คุณจะรู้ ก็คือเนี่ยตอนนี้เรากลับไปใช้เจ้านี้เพราะว่านี้เราก็ต้องยอมรับว่าตอนที่เราหาเจ้าอื่นๆเนี่ย
เจ้าที่ดี
มันตอนนั้นมันก็มีเงื่อนไขอื่นๆในการที่ต้องจำเป็นต้องไปหาเจ้าอื่น
ใช่
แล้วก็พอผลิตออกมาเหมือนเนื้อผ้ามันหดบ้างมันอะไรบ้างมันไม่ค่อยดีอ่ะเราก็ กลับไปใช้เจ้าที่
แต่ทางทีมงานก็คือเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับแฟน
เราชัวร์ดีกว่า ใช่ใช่
นะครับสำหรับเรื่องของเสื้อล็อตแชมป์คาราบาวครับเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยว ทางทีมงานเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้า
อืม
ประมาณกลางๆไปเนี่ยเขาก็เริ่มจะมีของทยอยส่งให้กับแฟนแล้วก็ทยอยกันไปตามล็อตๆนะครับนะ
น่าจะมาละ ใช่ครับใช่
โดยเฉพาะเรื่องของ ของที่มีการแถมกัน
อืม
นะครับนะ โดยเฉพาะเสื้อที่ใครที่สั่ง3ตัวก็จะมีรูปของสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์ไลน์นี่แหละ
ที่ ลายเนี้ยที่อยู่ข้างหน้า
ข้างหลังเราข้างหลังเราเนี่ย
ให้กับแฟนๆนะครับขณะที่ใครที่ สั่ง6 ตัว
6 ตัว
ก็จะได้สติ๊กเกอร์แบบทั้งลายนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เป็นพิเศษ
สติ๊กเกอร์ถูกต้องถูกต้อง
ซึ่ง อีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นลายที่เรามีการออกแบบมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ
แบบ
ธีมทะเลทราย
โอ้โห นี่คิดยังไงไปออกแบบธีมทะเล
แต่ทางเจนคอปเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่าเขาเป็นหัวหน้าเผ่า
เป็นหัวหน้าเผ่าแล้วกำลังนั่งอยู่บนเสลี่ยง
เออ
แล้วก็แบบมีถ้วยที่อยู่รายล้อมเขา
โอ้หัวหน้าเผ่านั่งบนเสลี่ยง โอ้โห
แล้วก็มีนักเตะของ หงแดงเนี่ยเดินเริงร่ากันอยู่บนท้องถนน
อืมท้องถนนเหรอทะเลทรายไม่ใช่เหรอ
ข้าง ก็มันเป็นทะเลทรายแต่ว่ามีเป็นเมืองไงเป็นเมืองแห่งทะเลทรายไงเมืองทะเลทรายไง
อ๋อ อ๋ออ๋อเมืองทะเลทรายอ่า
นึกภาพใช่ไหมเมืองทะเลทรายออกมาจากประตูเมืองแล้วก็แบบมีท้องถนนเดินเข้ามา
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า มีทางเดินอืม
ข้างทางเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นพวกประชาชนให้การต้อนรับ
อ๋อ
บรรดาประชาชนทั้งหลายเนี่ยก็มีบรรดาพวกกุนซือต่าง
<laughs> อ๋อโอเค
ๆนะที่แบบว่าปรบมือให้กับเจนคอปว่า
อ๋อโอเค คู่แข่งเรา มาตบมือ
ทำให้แล้วทำท่านี้
โอ้โค้งคารวะ
โอ้โหทำ
อืมสุดยอด
ไมสุดยอดขนาดนั้น
น้อมรับด้วยหัวใจ
ก็เป็นสติกเกอร์เป็นแนวที่แบบคือตั้งใจว่าจะเป็นแบบแนวตั้งยาว
โอ้เออสติ๊กเกอร์แนวตั้งก็เจ๋งนะ
คือเราที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเป็นสติกเกอร์ที่เป็น
แนวนอนอืม
แนวนอนมาตลอดบางทีเราเป็นคนที่
ก็เปลี่ยนบ้าง
ไม่ชอบความจำเจอะ
เออเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
อะไรที่มันแบบมีความจำเจไม่ชอบ
ใช่แฟนมันก็เปลี่ยนบ่อย
ไม่ใช่
ไม่ชอบจำเจ
คือมันจะเป็นแนวตั้งขึ้นมาแล้วก็จะแบบจะได้เห็นเอ้ยมันมีสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะมันอย่างน้อยมันก็จะ
เออแนวตั้งบ้าง อืม เอ๊ะ พูดถึงเรานี่ก็มีทำสติ๊กเกอร์นี่หลายแบบแล้วนะ
ฝากแฟนๆ
เยอะเหมือนกันนะน่าจะรวบรวมมาแล้วก็ เรียกว่าให้คุณผู้ชมได้
โพสต์นะ ว่า
ได้เห็นแล้วก็สนใจได้เอาไป
คือความจริงอะผมชอบอะไรอยากเก็บให้เป็นพิพิธภัณฑ์เลย
เออไว้เราก็มีเก็บอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือแบบว่า
แล้วเรามีแบบไอ้นี่ด้วยนะ
ภาพทุกอย่างที่มันมีเราควรจะเก็บเอาไว้ไง
มี มันมีไอ้แบบที่แปะ กับกระจกรถด้วยนะใช่ป่ะเออเราบางทีก็
บางทีเนี่ยบางคน อย่างตอนที่เราผ่านเส้นทางมาเยอะทั้ง
ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะ
เสื้อชุดตอนนั้นอ่ะคือเราแทบจะไม่ได้เก็บไว้เลยนะทีมงานอ่ะ
ไม่มีอุ้ยเสื้อล็อตแรกๆนี่ไม่มีสต็อกแล้ว
คือเราเก็บเอาไว้อ่ะถ้าเกิดเราเก็บเอาไว้แบบมาเป็นพิพิธภัณฑ์อ่ะว่าที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้างโอ้โห
ก็ถ้า จะเอาเนี่ยก็คือต้องไปเปิดในตู้เสื้อผ้าของพวกเราอ่ะ
ทำได้ไหมอ่ะ แล้วเอาส่งมาเหรอ
เอาเออก็ต้องเอาของพวกเราแหละเพราะมันไม่มีสต็อกแล้วมันหมดแล้วหมดแล้ว
ของกุยมีป่ะกุยมีเก็บไว้ป่ะ
ก็เราก็ต้องมีคนละตัวอยู่แล้ว
มีเก็บตัวที่ไม่ได้ใช้ป่ะ ไม่ตัวที่ไม่ได้ใช้แบบว่าใส่ซองอย่างดีอย่างเงี้ย
มีก็คือมันก็ยังอยู่ในซองยังไม่ได้ออกมาใส่อ่ะ
อ๋อกุยเก็บไว้ดิอย่างเงี้ยถ่ายรูปอะไรมาได้
เออแต่เราก็คือมีแค่ นั่นแหละมีแค่แบบละตัวเนี่ยเออ
แล้วก็มีพวก ไอ้หน้ากากเนี่ยหน้ากาก
หน้ากากด้วย
ที่ใส่ซอง
ใช่ใช่เออ
หกสีอ่ะที่ตอนนั้นที่แบบเก็บมาที่บอกว่าตอนที่เราไลฟ์บอกว่าเอาใส่ตู้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
มันถ้าเกิด
นั่นก็ไม่ได้แกะออกมาใช้แต่ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
มีทุกอย่างนะ รอ
เออต้องกลับไปหาพอพูดถึงมันก็นึกถึงสักทีนึง
นะ
พวกนี้มันก็เป็น
พอถึงวันหนึ่งมันจะแบบนะ
อุ้ยบอกเลยว่าพอถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีคุณค่าดั่งทองคำ
ใช่ นะเอาล่ะก็วันนี้ก็ฝากแฟนๆด้วยสำหรับ ใครที่ยังรอเรื่องของ เสื้ออยู่
ที่สั่งไป
ที่สั่งไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กำลังจะหลังจากนี้ไปเนี่ยหลังกลางสัปดาห์หน้าไปเขาจะเริ่มทยอยส่งให้แฟนๆใจเย็น
ใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไป pre-order นะ
ขณะที่ ตอนนี้ท่านก็ยังสั่งได้ต่อเนื่องนะเพราะว่าเราก็ยังเรียกว่าส่งออเดอร์ให้เขาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ก็จะ ก็จะปิดยอดทีละล็อต
ทีละล็อตทีละล็อต
ตอนนี้เขาผลิตล็อตแรกอยู่ล็อตแรกนี่ก็โอ้โหหลายหลายร้อยออเดอร์นะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่แบบให้การสนับสนุน
นะครับ โอเคนะครับเอาล่ะวันนี้เราสองคนนะครับต้องขอลาแฟนไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ